ผมเจอใครไม่รู้นะ ดำเมี่ยมเลย ตอนนี้ทุกคนมันตามเรามานะพี่ มันกินแต่เลือดอะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคนครับผมเนี่ยได้กลับเข้ามาอยู่กับสอนอีกเช่นเคยนะครับผม นะสอนวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
เอาไก่มาแขวนไว้ตรงต้นตะเคียน
ก็วันนี้เราได้เข้ามาในป่าอีกเช่นเคย ก็อยากจะบอกพี่ว่าเมื่อวานนี้นะครับ ผมเนี่ยได้มาคนเดียวนะครับ ได้เอาของเนี่ยมานะครับ มีขนมหวานแล้วก็ข้าวนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนดูดิ มันหายไปแล้วนะครับ แต่ว่ากล้วยเนี่ยมันยังเหลือนะพี่ อีกอย่างนี่เป็นต้นตะเคียนนะครับ นะก็วันนี้เราเอาไก่เนี่ยจะมาแขวนแล้วก็เราจะมาซุ่มดูใช่ไหมสอน
ใช่
ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะครับ เมื่อวานนี้ผมเนี่ยไม่เจอตัวนางเลยนะ ก็วันนี้ เดี๋ยวเรามานั่งซุ่มดูกันว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับผม ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ นี่ไก่ของเรา ก็ตายนะพี่ ไปเดี๋ยวเราไปแขวนกันเลยดีกว่าครับผม ของที่ผมมาให้นะหายไปแล้วนะครับพี่ เหลือแต่กล้วย
ตรงนี้ดีไหม
ได้ได้ นี่เราต้องแขวนไว้ตรงนี้นะ ก็มันมีสัมภเวสีด้วยใช่ไหมครับ
มีสัมภเวสีออกมากิน แต่ไม่รู้หรอกว่าจะเจอหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจหรอกแต่ก็มันลุ้นดูกัน นี่ก็เป็นการทดสอบทดลองนะพี่นะ ลองเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับดูว่าเราจะเจอสัมภเวสีกันหรือเปล่านะ มัน จะเรียกว่าสัมภเวสีได้หรือเปล่าไม่รู้ อาจจะเป็นผีที่อาศัยอยู่ในต้นไทรนี้แหละนะครับ ต้นไทรแหละต้นตะเคียน
ต้นตะเคียน
ไปเถอะไปเอาไปซุ่มดูตรงนั้นเลย ขึ้นเขานี่ก็
อยู่บนเขานี่ใช่ไหม ขึ้นไปอีกครับ
ไปถึงนี้
ตรงนี้ดีไหม
เป็นไง มัวอยู่ไกล
ไกลละ
อุ๊บอ๋อ เราก็จะมานั่งกันเงียบๆนะซุ่มดู
ไอ้ที่มึงเจอนี่มันคือสัมภเวสีใช่ไหม
ไม่รู้อาจจะเป็น ผีตัวตนที่อาศัยอยู่ในต้นไทรก็ได้
แต่ว่าดำเมี่ยมเลยใช่ไหม
ดำเมี่ยมเลย
เมื่อวานนี้
มันไม่ได้แต่งชุดไทยอะแต่งชุดเหมือนผีสัมภเวสี
เล่ร่อนไปมาเนี่ยนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมานั่งซุ่มดูนะพี่ๆ
ตอนนี้เราก็เงียบ นี่มัน กินได้นะเบ็ดเนี่ย นี่นี่นี่
ใช่กินได้กินได้
นี่ทุกคน ของป่านะครับอันนี้กินได้ แล้วก็ รากมันกินได้หรอ
กินได้นะต้องทำแกงวะ
นี่ ไอ้ดอกนี้พี่เขาจะมียางหนืดๆของเขานี่เห็นไหมเอาไอ้นี้คือแชมพูสระผมนะเอาไว้สระผมได้นะครับ เขามีความลื่นหนืดๆนะถ้าสระผมแล้วจะทำให้ผมลื่น เป็นยาสระผมป่านะพี่นะเนี่ย กินก็ได้ส่วนไอ้ยางหนืดๆของมันเอาไว้สระผม
หอม
นะ
รากของ
หอมจริง ตอนนี้ผมกับเบนนั่งรอกันครู่ใหญ่ๆแล้วนะก็ยังไม่มีอะไรนะเงียบๆยังไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับแล้วก็รอกันต่อไป บรรยากาศเงียบสงบ แต่ก็ยังมีเสียงนกร้องอยู่บ้าง เบสบอกมันเห็นอะไรไหมล่ะ ผมยังไม่เห็นอะไรเลย
ไม่รู้ว่าตากู
เห็นอะไร
<coughs> ไม่รู้ว่าตากูฝาดหรือเปล่า
พี่เห็นอะไร
เห็นแบบเหมือนมีคนอะ อยู่ด้านหลัง
ยังไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นต้นไม้ปกติ นั่งรอจนยุงกัดแล้วยังไม่เห็นมีอะไรเลยพี่
เจอไหม
ได้เรื่องหรอวันนี้
เอ้ยนั่นน่ะใครวะสอน
ไหน
เจอใครไม่รู้ อยู่หลังต้นไม้
กูไม่เจออะไรเลยมึงเจออะไรวะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นไง ทุกคน ตอนนี้ ผมเจอใครไม่รู้นะ ดำเมี่ยมเลย มันดมไก่นะครับพี่ เอฟ ซี เหมือนมันจะออกมากินไก่นะ
ตัวนี้ใหญ่กว่าต้นตะเคียนอีก ตัวนี้ใหญ่กว่าต้นตะเคียนอีกเลย นี่คือสัมภเวสี ผีป่าผีอะไรไม่รู้ อาศัยอยู่ในต้นตะเคียน ต้นตะเคียนที่ผมคิดว่าเป็นมีผีตะเคียน มันใช่ตะ ใช่นางตะเคียนหรือเปล่าอาจจะเป็นผีตัวนี้สิงอยู่ ในต้นตะเคียนนะครับ
อืม โอ้ทุกคนครับ น่ากลัวมากพี่พี่ อืม
โอ้โห เอาทรงเอาไส้ไก่ออกมาหมดเลยพี่ โอ้โหโอ้โห น่ากลัวชิบหาย
โคตรสยองเลย โอ้โหเจอไส้ไก่ไหม อืม ทุกคน อะไรวะสอน ฮะ มันหันมาหาเรานะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย สอน มันเดินขึ้นมาแล้ว
ทางที่วิ่งได้ทางที่วิ่งได้ ระวังระวัง เอามันจะไม่น่าโยนโยนอันนี้ใช่ไหมเนี่ย
มันรู้ใช่ไหมเนี่ยว่าเราอยู่นี่ มันขึ้นมานะพี่ เจอไหมพี่ มันตามขึ้นมาหาเรานะครับ
เฮ้ยมึงจะตามกูกูทำไม เกิดหาที่หลบ งานยากแล้วพี่ ลงลงบ้าง
มันตามมาทุกคน สอน มานี่มานี่
ระวังนะ มากับมึงทีไรกูเจองานหยาบทุกทีเลยวะ
มันจะเอาไก่มาให้เรากินเปล่าวะ
โอ้
มันตามไม่หยุดเลยว่ะ ตอนนี้ทุกคนมันตามเรามานะพี่ ผมดูแล้วไม่น่าใช่นางตะเคียน
เฮ้ย
เฮ้ย ทุกคน เมื่อกี้มันโยนไก่ใส่เราเหรอ
อืม
โอ้ย สอนเอ้ย มึงดูไก่ดิ ยับเลย
กินแต่นี้
ฮะ เออ มันกินแต่เลือดอะดิ
เอาไปกินต่อไหมเนี่ย
ไม่เอา มันกินแต่เลือดอะ
มันหายไปไหนวะ ไส้ในพี่ไม่เหลือเลย ไม่ใช่ไม่เหลือดิแต่เครื่องในอย่างอื่นไม่เหลือเลยพี่ท้องโล่งเลยไก่ มัน มันเปิดยากอยู่นะแต่เขาใช้ฟันใช่ไหม
อืม มันกัด
แสดงว่าฟันแม่งคมจัดๆเลยอ่ะ ถ้ามันกัดได้ขนาดเนี้ยพี่จ๋า ฟันคนธรรมดากัดกัดเข้ายากผมบอกให้ แต่ในฟันมันแม่งเหมือนแข็งจัดเลยอ่ะ ไก่ทิ้งไว้นั่นไม่ต้องเอาเอามันกินไปเลย
มันไปไหนแล้วสอน
หายไปในต้นตะเคียนแล้วมั้งเมื่อกี้เห็นมันเดินไปทางต้นตะเคียนนะ น่าจะหายเข้าไปในต้นตะเคียนแล้ว
เออ กระเป๋ามันเปิดอะสอน
ข้างหลังข้างหลัง ตกใจเลย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เดินหลัง บอกว่ามึงเอาไก่มันมาทำไม โยนให้มันเลยถ้ามึงเอามาละโยนกลับไปให้มันเลย
โยนให้มันเลยใช่ไหม
วางวางวาง ต้องไปต้องให้โดนมัน เดี๋ยวเราจะต้องเสีย เดี๋ยวมันขึ้นมาแล้วระวัง มึงเป็นหน่วยกล้าตายของกู โอเคไหม
ฮะ
เดี๋ยวกูให้มึงเป็นหน่วยกล้าตายของกูโอเคไหม ฮะ
ยังไงอะ
เป็นหน่วยกล้าตายไง
แมว
ทำไมอ่ะ
แมว แล้วมันทำอะไรอยู่หลังต้นตะเคียนนะ
ไปถามมันดูดิ ไปเดินไปถามดิทำอะไรหลังต้นเคียน
แมว
มันเป็นหน่วยกล้าตายไงเบส
ไม่เอา
ไปเดินไปถามดิ
ไม่เอาไปดิ ไปช่วยกูดูหน่อยดิ
หืม
ไปช่วยกูดูหน่อย ว่ามันคือใครกันแน่
เจอหัวมันโผล่มา
มันแอบมองอยู่อะสอน
เข้าไปเลยไหมล่ะ ไปพร้อมกัน ไปดูดิ
เอา ไปดูเลย
ระวังนะ ระวังระวังอย่าไปใกล้มาก
ไม่อยู่แล้วสอน
เฮ้ย
ไม่อยู่ละ
มันก็เป็นเล่นไปนะ
จริง มันหายไปละ
หายเข้าไปในต้นตะเคียนเนี่ยนะ
เออดิ เมื่อกี้เรายังเห็นอยู่ ด้านหลังต้นตะเคียนนี้เลยนะ
ยังเห็นหัวอยู่เลยแวบนึงเมื่อกี้
เนี่ยมันไม่มีละ
ไก่แม่งทะลุปอดทะลุตัวหมดเลยพี่
โอ้โห
ไม่เหลือเลือดสักหยด
ดูดิ
ไก่ไม่เหลือเลือดสักหยด
สักหยดเลยนะ
ต้นตะเคียนต้นนี้ผมว่า มันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างสมสู่อยู่นะพี่นะ อาจจะไม่ได้มีแค่นี้แต่หลายสิ่งหลายอย่างเลยสมสู่อยู่ในต้นตะเคียน ไก่เกิดทิ้งไว้เนี่ยแหละ เดี๋ยวมึงจะเอาไก่กลับไปกินนะ
ไม่เอาไม่เอา เพราะว่า มันเป็นพวก ผีหรือว่าสัมภเวสีเนี่ยแหละกินไปแล้วเราไม่ควรเอากลับไป
ดีนะเมื่อกี้มันไม่ตามเราจน สุดมุมอ่ะพี่
หรือว่ามันจะให้เราย่างไก่ให้มันกินวะ
ก็วันนี้ผมกับเพื่อนเบสก็มาพิสูจน์ให้พี่ๆดูกันเพียงเท่านี้แหละพี่นะฮะก็ได้เห็นกันแล้วนะ ว่า มันมีผีสัมภเวสีเล่ร่อนสิงอยู่ในต้นตะเคียนต้นนี้ด้วยไม่ได้มีแค่แม่ตะเคียนนะครับ
ใช่
โหถ้าคนธรรมดานี่ไก่แบบนั้นนี่
ไม่เหลือ
ไม่เหลืออะไรอ่ะคนธรรมดามันกินกินสดๆไม่ได้
ไม่กิน ใช่ไงมันจะเอาไปย่างก่อน
เออ แล้วทีนี้มันโซยเลือดเรียบมันเอาแต่เลือดนะเครื่องนงข้างในมันไม่ค่อยกินด้วย นะผมก็ให้พี่ๆดูกันจากๆให้มันกินจริงๆนะครับ แสดงให้เห็นว่าของพวกนี้ยังมีอยู่พี่ผีป่าสัมภเวสี ผีที่มันดุร้ายยังมีอยู่นะยังไม่ได้หายไปบนโลกใบนี้ของเรา ต่อให้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปไอ้ของพวกนี้มันก็แรงขึ้นพี่เขาก็พัฒนาตามยุคสมัยของเขาเหมือนกันนะครับผม นะครับ
เราเอาไงต่อเนี่ย
เอาไว้กลับเถอะ
ไป
ไปกระเป๋ากูอยู่นี่ ไปพี่เดี๋ยวผมจะเก็บกระเป๋าแล้วก็เดินทางกลับละแล้วยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ผมกับเพื่อนเบสด้วยคลิปหน้าผมจะพาไปไหนรอติดตามชมกันพี่
ครับผม
นะครับโอเคถอยทับกัน
ไปทุกคน